สวัสดีครับผมหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผมก็ พอดีก็ว่า สั่งตัวหน้ากากอนามัยมานะ จริงๆหน้ากากกันฝุ่นไม่ใช่หน้ากากอนามัย ราคา ห้าสิบสี่บาทเป็นหน้ากากป้องกันฝุ่นเขียนบอกครับไม่ใช่หน้ากากอนามัยห้าสิบสี่บาทนะครับผม หน้าตาเนี้ยเดี๋ยวลองดู ห้าสิบสี่ อืมผมว่าก็โอเคนะครับเพราะอะไรมันมีตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม อยู่ตรงนี้เรามันมีแผ่นเราติดแผ่นกรองได้นะครับ มีวาล์วสองตัวนะครับจะช่วยหายใจได้สะดวกขึ้นนะครับผมมีตีนตะขาบสำหรับหนีบ ครับผมตัวนี้คล้องหู มันคล้ายๆตัวหนึ่งที่ผมเคยสั่งแต่ตัวนั้นจะไม่มี ชิลป้องดวงปกป้องดวงตาหลายคนที่ซื้อของแบบนี้มาจะบ่นเรื่องมองไม่เห็นขุ่นมากเพราะจริงๆเขามีการติดฟิล์มนะครับผมเพื่อป้องกัน นะครับไม่ให้มันเก่าไม่มีรอยขูดขีดไม่ให้มัน เสียของครับจะได้ขายได้ เพราะต้องคนจะใช้คนใช้ต้องแกะฟิล์มออกเองนะครับ อย่าไปบ่นในร้านเขาบอกโหซื้อมาแล้วคุณครับไม่ใช้อย่าไปซื้อเลยผมเห็นเยอะเลย นะครับผมรีวิวในหลายๆร้าน ทำไมคุณไม่คุณไม่แกะออกอะครับ แต่จะไปโทษเขาก็ไม่ได้ครับทางร้านก็ไม่มีร้านไหนบอกว่ามันต้องแกะนะครับผม ต้องประมาณว่าคนที่ซื้อของพวกนี้เยอะจริงๆมันจะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผม แกะออกด้านหนึ่งแล้วก็ยังไม่ใสนะครับเพราะว่ามันฟิล์มสองด้านนะครับผม ผมต้องแกะสองด้านนะครับผม ดูนะครับเวลาแกะสองด้านออกมันจะใสแนวเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ คนที่บ่นๆนี่ก็คือโอ้ยคุณคุณใช่ครับคุณครับคุณฟิล์มครับ ไม่ได้ฝุ่นคุณตรงตัวนี้เพราะฉะนั้นก็คือเอามันออกหน่อยนะ ก็ ก่อนจะไปว่าเขาครับผมก็เอาเอาออกหน่อยก็ดีนะครับผมทางร้านเขาก็ขายแล้วก็ มันก็มีข้อบกพร่องของทางร้านเหมือนกันทางร้านต้องมีการพิมพ์ติดไว้เลยนะครับว่า สินค้ามีการติดชิล ลูกค้าซื้อไปแล้วช่วยแกะออกก่อนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมลองนะครับน่าจะเข้ารูปหน้าน่าจะรัดจมูกทีนี้แต่ถ้าไอตัวนี้ถ้ารัดไม่ดีพอปัญหาป๊อกกี้ก็จะมีอ่ะ ก็ดูว่ามันจะมีไหมเดี๋ยวผมลองดูนะครับผม รัดหู จมูกดิเดี๋ยวมา เอาลงครับ มันไซส์ฝรั่งจมูกอะไรจะโด่งขนาดนั้นครับ รัดไม่ถึงจมูกผมเลยเนี่ย หรือผมไม่มีจมูก ลองดูดิ นี่อยู่ข้างในใช่ไหมข้างในมันก็ต้อง อือหือ อือหือ ตรงนี้เปิด อืมมันใหญ่เกินหน้าผมนะ คือจริงๆต้องคุณต้องจมูกโด่งมากประมาณนี้เลยอะ โด่งประมาณนี้เลย คุณต้องฝรั่งอะนะ ผมจะบีบยังไงให้มันไปอยู่ตรงนี้ เพราะถ้าปิดตรงนี้ไม่สนิทเนี่ยนะนะฟอกกี้ก็จะมานะครับผมก็จะมี ไออะไรขึ้นกวนตาก็จะมองลำบาก อันนี้อันนี้ เราก็จะมีตัวล็อกปิดข้างหลังนะครับ อืม มันก็โอเคนะ แต่ว่าฟอกกี้ขึ้น โอเค ปัญหาของมันคือจมูกมันโด่งมากครับผม อืมจมูกมันโด่งมากเลย ผมจะพับยังไงให้มันพอดีตา อืม ถ้าเอาฟิลเตอร์นี้ไว้ข้างนอก นะ ยังไงเราก็หายใจผ่านผ่านฟิลเตอร์อยู่ดี แต่ถ้าตัวนี้ไม่รัดจมูกพอมันก็จะลอยนะครับผม พอลอยแล้วตรงนี้ก็จะมีช่องให้แบบว่าไอจาก การหายใจของเราออกไป มันก็บางๆนะครับ บางเพราะอะไร มันเป็นกันฝุ่น มันไม่ได้กัน พี เอ็ม แต่เรามาใส่ฟิลเตอร์กันเอาเองตรงเนี้ยนะครับผม ก็หายใจผ่านวาล์วก็สะดวกจริงๆแล้วมันเป็นของพวกขี่มอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานอะไรพวกนี้แหละครับผม บนท้องถนนมีฝุ่นควันเยอะๆก็ช่วยกรองให้ แต่ตอนหลังว่ามีปัญหาเรื่องการระบาดของฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยก็มีการ เอา เอามาดัดแปลงนะครับผม หายใจผ่านวาล์วก็สะดวกดีนะก็มีฟิลเตอร์ที่วาล์ว ปัญหาของมันก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือ คุณต้องเป็นฝรั่งอะผมว่านะ แต่ตอนนี้ไซส์มันไม่เอเชียซะเลยนะ ห้าสิบสี่บาท ครับก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับผมคือ สามดาวนะครับประมาณนั้นสามดาว เพราะอะไรหลายอย่างมัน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 ไม่ลงตัว ไอ้ตรงนี้คุณก็ไม่สามารถรัดให้มันพอดีได้นะครับผม จะฝรั่งจะคนไทยจะอะไรเงี้ย มันจริงๆมันต้อง สามารถใช้ร่วมกันได้หมด ไม่ใช่บอกออกมาสำหรับไซส์ใดไซส์หนึ่ง อันนี้แบบโหสันจมูกอย่างหนาอย่างโด่งออกมาเลยนะครับผม ตรงนี้คืออาจจะไม่ผ่านแต่ผมโรคจิตอย่างหนึ่งนะครับ เวลาผม ได้หน้ากากมาผมก็ต้องลองกับหน้ากาก อีกแล้ว ก็ใส่แล้วมันเป็นยังไง ครับใส่แล้วก็จนชัดๆครับ แต่ใส่ไม่สบายครับมีฟอกกี้ขึ้น หายใจแล้วก็ มันขึ้นหน่อยนึงครับมันปิดได้หน่อยนึงแต่มันปิดไม่หมด ยังขึ้นมันมีแทงขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นก็คือมันจะบดบังทัศนวิสัยเราเวลาเราหายใจออก หายใจเข้าหายไปหายใจออกนะครับผมก็จะเห็นว่าอ๋อโอเคประมาณนี้อืม มันถามว่าโอเคไหมอืมก็โอเคระดับหนึ่งครับผมแต่ว่า ผ่านไหมดีไหม แนะนำไหม เอาเป็นว่าถ้าเป็น หน้ากากกันฝุ่นรุ่นนี้ผมไม่แนะนำแล้วนะครับเพราะว่าไซส์มัน ผมมีรุ่นใกล้เคียงกันนะครับผมซึ่งเป็น รัดได้พอดีเลยแต่ก็แปลกใจว่าแค่ไอ้รุ่นนั้นไม่มีชิวตรงนั้น หรือว่ามันเพราะชิวผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ชิวติดแล้วก็ทำให้ตัวนี้โด่งออกมาก็เป็นไปได้ตัวนั้นมันรัดรัดแล้วสามารถดึงเข้าพอดีเพราะมันไม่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 มีติดอะไรก็ได้ไม่มีช่องรอย เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เอามาเทียบกันแล้วกันไอ้ตัวนี้สามสิบสี่บาทหน้าตาเหมือนกันไหมโอ้นี่ผ้าเนื้อดีกว่าเยอะ หรือเปล่า ใกล้เคียงเหรอครับ แหมใกล้เคียงกันมากถ้าพี่อันเดียวกันแล้วครับโรงงานเดียวกันเลยอะ สามสิบสี่บาท ไม่มีชิลปิดตา ห้าสิบสี่บาทมีชิลปิดตาแต่ว่าใส่ไม่โอเคไอ้นี่ใส่โอเคกว่า เพราะนั่นคือผมไม่แนะนำถ้าจะซื้อรุ่นนี้ซื้อรุ่นนี้ดีกว่า แต่ถ้าจริงๆผมว่าไอ้รุ่นที่ประหยัดประหยัดที่ผมซื้อมาแล้วมันใช้งานได้จริงอะนะครับผมไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ รุ่นนี้ สามสิบสี่บาทนะครับผม อันนี้สามสิบบาทก็ยังไม่เท่าไหร่เอามาดูยี่สิบหกบาทนี่ของดี ไอ้ตัวนี้ครับผม ยี่สิบหกบาทใส่ได้ดีล็อกจมูกล็อกคางปิดสนิทนะครับผมปัญหาฟอกกี้ไม่มี รัดตา ซื้อ ไอ้รุ่นที่มีคำว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ตรงนี้ดีกว่าครับผมอ่ะครับมีตัวกรองมีตัวตัวรัดมีอะไร ลงตัวหมดนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามาพูดถึงตัวนี้จริงๆแล้วคือไม่แนะนำไม่แนะนำนะครับผมผมเป็นหนูทดลองให้แล้วนะครับผมใครไม่เชื่อหนูทดลองก็ลองทดลองด้วยตัวเองก็ได้นะครับผม อ่าแต่ผมว่ามันเปลืองเงินเปล่าๆนะครับผมยังไงก็ เดี๋ยวลองพิจารณากันเองแล้วกันครับก็ขอบคุณครับที่เสียเวลาดูคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมาเจอกันในคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ